ถ้าเกิดว่าตอนนี้กำลังฟังอยู่บนเตียง หรือว่ากำลังหลับตาอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียว อยากให้รู้ไว้อย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมีพื้นที่ปลอดภัยให้ได้พักใจเสมอ ถ้าพร้อมแล้วเรามาค่อยๆทำความรู้จักกับความใจดี ที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองกันนะครับ ประโยคนี้เนี่ยอาจจะทรงพลังมากๆเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าหนักใจอยู่ ในโลกที่มันเร่งรีบ แล้วก็คาดหวังให้เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา การอนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพัก ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยแม้แต่แป๊บเดียวเนี่ยคือการมอบของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดให้กับใจของเราเลยแหละครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงเสียงหนึ่งกันดูนะครับ เป็นเสียงที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีเลย เสียงที่มันมักจะดังขึ้นมาในใจ เวลาที่เราทำอะไรพลาดพลั้งไป เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าเวลาที่เราทำอะไรพลาดไปเนี่ยในหัวเรามันพูดอะไรกับเราบ้าง เสียงนั้นอาจจะมาในรูปแบบของคำตำหนิ แบบทำไมทำแค่นี้ก็ไม่ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกผิดที่มันเกาะกินใจเราอยู่ ลองสังเกตดูนะครับว่าเสียงในหัวของเรามีหน้าตาเป็นแบบไหน ไอเสียงที่คอยตำหนิเนี่ยโอ้โห เรามักจะได้ยินมันดังอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับ เพราะเราไม่ดีพอบ้างละทำไมถึงเป็นแบบนี้อีกแล้วบ้างละแต่ในทางกลับกันไอเสียงที่เราโหยหา เสียงที่คอยปลอบโยนว่าไม่เป็นไรนะ หรือเราพยายามแล้วนะ กลับเป็นเสียงที่มักจะเงียบหายไปในเวลาที่เราต้องการมันมากที่สุด เอะแล้วทำไมล่ะครับทำไมเราถึงมีแนวโน้มที่จะใจร้ายกับตัวเองได้ขนาดนี้ เรามาดูคำอธิบายทางจิตวิทยากันดีกว่าว่า รูปแบบความคิดที่คอยโทษตัวเองเนี่ยมันฝังรากลึกในตัวเราได้ยังไง คือจริง ๆ แล้วเนี่ยการโทษตัวเองมันเป็นเหมือนกับเอ่อความพยายามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังคุมโลกใบนี้ได้อยู่นะครับ มันเป็นนกลไกที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ เพื่อปกป้องเราจากความรู้สึกไร้ที่พึ่ง แต่พอเราโตขึ้นกลไกนี้แหละครับ ที่มันย้อนกลับมาทำร้ายเราซะเอง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ วงจรความคิดมันเป็นแบบนี้เลย พอมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น การบอกตัวเองว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ยังไงล่ะครับ เพราะถ้ามันเป็นความผิดของเรา ก็แปลว่าครั้งหน้าเราอาจจะทำให้มันดีขึ้นได้ การโทษตัวเองก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนจะปลอดภัย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เลย แต่ผลข้างเคียงของมันเนี่ยมันร้ายแรงกว่าที่คิดเยอะเลยครับ และน่าเศร้าที่ว่า เมื่อเวลาผ่านไป คนที่ใจร้ายกับเราที่สุดกลับกลายเป็นตัวเราเอง ใจร้ายยิ่งกว่าโลกทั้งใบที่เคยทำกับเราซะอีก เอาละครับ ทีนี้เราจะมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญกันแล้ว นี่คือการปรับมุมมองง่าย ๆ เลยครับ แต่ส่งผลอย่างมหาศาลเลย ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการใจดีกับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่การหาข้ออ้างหรือการเข้าข้างตัวเองว่าฉันไม่ผิดนะครับ แต่มันคือการโอบกอดตัวเองแล้วบอกว่าไม่เป็นไรนะที่ผิดพลาดไป เหมือนกับที่เราจะทำกับเพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวของเรานั่นแหละครับ ทีนี้อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับ นึกถึงคนคนหนึ่งที่เราห่วงใยมากที่สุดในชีวิต ถ้าคนคนนั้นทำพลาดแบบเดียวกับเราเป๊ะๆเลย เราจะพูดกับเขาว่าอะไรครับ คำพูดเหล่านั้นคืออะไร ลองเก็บไว้ในใจสักครู่นะครับ และตอนนี้แหละครับเราจะลองเอาคำพูดเหล่านั้น กลับมาใช้กับตัวเราเองดูบ้าง นี่คือถ้อยคำง่าย ๆ ที่จะช่วยปลอบประโลมใจของเราในคืนนี้ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คืนนี้ขอให้ปล่อยวางทุกความคาดหวังที่มีต่อตัวเองลงก่อน ไม่ต้องเก่งขึ้น ไม่ต้องเข้มแข็งขึ้น ไม่ต้องดีขึ้นก็ได้ นี่คือการอนุญาตให้ตัวเองได้เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีวันที่เหนื่อยล้าและผิดพลาดได้เหมือนกัน ลองพูดกับตัวเองเบาๆดูนะครับว่า ฉันเหนื่อยจริง ๆ ไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องหาเหตุผลอะไรเลย แค่ยอมรับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นตรงๆ แค่นั้นพอ แล้วก็ลองบอกกับตัวเองดูนะครับว่าฉันพยายามแล้ว คือไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันมีค่าเสมอ แล้วมันก็สมควรที่จะได้รับการยอมรับจากตัวเราเองครับ และประโยคสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือการย้ำเตือนกับตัวเองครับ ว่าฉันสมควรได้รับความอ่อนโยน เราทุกคนมีค่าพอที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากตัวเราเอง และไม่ว่าในใจตอนนี้จะยังมีความคิดอะไรวนเวียนอยู่หรือเปล่า อยากให้รู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าความรู้สึกแบบนี้ เราไม่ได้เผชิญกับมันอยู่คนเดียวนะครับ เพราะมันคือเรื่องธรรมดา มันคือส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์เรานี่แหละครับ